รอเฮได้เลยครม.วันนี้รอบใหม่กลุ่มนี้คนละ 1,000 หรือ 2,000 บาทได้เท่าไหร่กันแน่ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 27 กันยายน 2565 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะก็ มาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องสำหรับการแจกเงินจ่ายเงินพ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกท่านทุกกลุ่มนะคะซึ่งวันนี้นะคะข่าวสารล่าสุดอัปเดตกันในวันที่ 27 กันยายน 2565 รายละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังกันในคลิปนี้ค่ะก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจก็สำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อเปิดการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะเดี๋ยวเรามาฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะซึ่งก็แน่นอนนะคะก่อนอื่นนะคะก็เกาะติดสำหรับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนนะคะทั้งผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วนะคะซึ่งในส่วนของกลุ่มที่เสร็จสมบูรณ์นะคะก็คือลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์และกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์และไปยื่นแก้ไขนะคะในส่วนตรงนี้นะคะก็ขอแจ้งถึงผู้ที่ไปแก้ไขข้อมูลมาแล้วนะคะก็รอตรวจสอบผลได้ในวันศุกร์ที่ 2 หลังจากที่ทุกท่านไปยื่นแก้ไขข้อมูลมานะคะซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะกลุ่มนี้ก็จะมีการประกาศผลล่าช้านะคะล่าช้าเพราะพ่อแม่พี่น้องที่ไปยื่นแก้ไขและลงทะเบียนมีจำนวนมากนั่นเองสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้เช็คนะคะว่าท่านลงทะเบียนเสร็จสิ้นสมบูรณ์หรือไม่นะคะก็สามารถเช็คได้ทุกวันศุกร์และรอบต่อไปนะคะก็คือวันศุกร์ที่ 30 กันยายน 2565 นั่นเองและก็ย้ำอีกครั้งนะคะว่าสำหรับการยื่นแก้ไขข้อมูลนั้นสำหรับคนโสดนะคะก็สามารถลงทะเบียนใหม่ได้เลยนะคะส่วนใครที่ลงทะเบียนแบบครอบครัวและลงที่หน่วยงานนะคะก็สามารถไปยื่นแก้ไขได้ที่หน่วยงานที่ท่านยื่นแบบฟอร์มไว้เท่านั้นนะคะและก็ต้องยื่นแก้ไขก่อนวันที่ 3 พฤศจิกายน 2565 ค่ะ ในส่วนกรณีนะคะลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะคะกรณีหย่าหรือคู่สมรสเสียชีวิตนะคะ1นะคะก็ต้องเริ่มต้นด้วยการไปแก้ไขข้อมูลราษฎรที่อำเภอนะคะแจ้งว่าเราไม่มีคู่สมรสเพราะหย่ากันแล้วนะคะ2นะคะแจ้งว่าเราไม่มีคู่สมรสเพราะคู่สมรสได้เสียชีวิตไปแล้วนั่นเองค่ะและจากนั้นนะคะก็ขั้นตอนที่2นะคะไปยื่นแบบฟอร์มกรอกข้อมูลเดิมแจ้งต่อหน่วยงานรับลงทะเบียนไปว่าแก้ไขข้อมูลที่อำเภอมาแล้วนะคะแล้วก็มายื่นใหม่เพื่อให้เจ้าหน้าที่คีย์ข้อมูลนะคะก็คือสแกนข้อมูลอีกครั้งเพื่อกระทรวงการคลังจะได้รับข้อมูลไปตรวจสอบใหม่เพื่อให้ตรงกับฐานทะเบียนราษฎรนั่นเองนะคะส่วนขั้นตอนที่3นะคะจากนั้นนะคะทางกระทรวงการคลังก็จะแจ้งผ่านระบบมาให้เราตรวจสอบผลได้ในทุกวันศุกร์นั่นเองนะคะซึ่งก็ย้ำนะคะสำหรับกลุ่มที่ยื่นแก้ไขข้อมูลนี้นะคะก็พยายามตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนบ่อยๆนะคะถ้ายังไม่แสดงนะคะก็สามารถตรวจสอบได้ทุกวันศุกร์เลยนะคะก็ขอให้ทุกท่านนะคะยื่นแก้ไขกันผ่านนะคะและใครที่ผ่านแล้วนะคะก็รอในเดือนมกราคม 2566 ได้เลยนะคะซึ่งทางกระทรวงการคลังจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะรอตรวจสอบคุณสมบัตินั่นเองค่ะก็ถ้ายื่นแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะลงทะเบียนเสร็จสมบูรณ์แล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะรอในเดือนมกราคมนั่นเองค่ะมาต่อกันที่ข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มนี้นะคะที่จะได้รับเงินกันในเร็วๆนี้นะคะและวันนี้ก็มีการเสนอชงที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.สำหรับการเบิกงบประมาณในการจ่ายเงินให้กับพ่อแม่พี่น้องนั่นเองนะคะวันนี้นะคะวันที่ 27 กันยายน 2565 มีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางช่องก็ให้ข่าวดีไปนะคะว่าพ่อแม่พี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.และอสส.ทุกท่านจะได้รับการจ่ายเงินแจกเงินเพิ่มนะคะสำหรับเงินค่าตอบแทนค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 นั่นเองทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.เพื่อพิจารณาอนุมัติงบประมาณรายจ่ายปี 2565 งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวน 1,100.61 ล้านบาทนะคะเพื่อเป็นการจ่ายค่าตอบแทนให้แก่อสมนะคะและอสสนะคะจำนวนทั้งสิ้น 1,050,306 รายนะคะก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สอบถามกันเข้ามานะคะว่าจะได้รับ 1,000 บาท 2 เดือนหรือ 2,000 บาท 4 เดือนกันแน่วันนี้รู้ผลแน่นอนหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะก็ได้แจ้งข่าวดีนะคะว่าทางพ่อแม่พี่น้องอสม.จะได้รับ 2 เดือนของเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมแต่ข่าวสารล่าสุดนะคะว่าจะมีการแจกให้ 4 เดือนนะคะก็คือของเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายน 2565 รวม 4 เดือนก็คือ 2,000 บาทซึ่งเงินในส่วนตรงนี้พ่อแม่พี่น้องอสมอสสจะได้รับกันคนละ 500 บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะสำหรับความคืบหน้านะคะหลังจากการประชุมครม.ทางช่องจะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับพ่อแม่พี่น้องอสม.กันด้วยนะคะถ้าอนุมัติครั้งนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องอสม.ก็จะได้รวมกันถึง 30 เดือนแล้วนะคะสำหรับเงินค่าเสี่ยงภัยโควิด -19 นั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นของขวัญเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องอสม.นะคะซึ่งก่อนหน้านี้คุณอนุทินวีรกูลก็ได้ให้คำพูดไว้ว่าจะจ่ายให้พ่อแม่พี่น้องอสมอสสจนกว่าจะสิ้นนะคะสำหรับการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั่นเองซึ่งตอนนี้ก็ยังมีการแพร่ระบาดกันอยู่และพ่อแม่พี่น้องอสมก็ยังปฏิบัติหน้าที่กันอยู่นั่นเองสำหรับคลิปนี้นะคะมาอัปเดตข่าวสารกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมนะคะติดตามผลความคืบหน้ากันด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกกลุ่มเลยนะคะถ้ามีข่าวสารความคืบหน้าการแจกเงินอย่างไรทางช่องจะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะสวัสดีค่ะ